<laughs> โอเคค่ะคุณอาอ๋อแสดงว่าใหม่ไหมคะหรืออันเดียวพอ
อ๋อเวลาสองอันนะ
เปลี่ยน
เพิ่งจะเปิดหน้าให้เห็นตอนที่ให้สัมภาษณ์นี่แหละค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ สุเชาว์ พงษ์วิไลใส่แมสไม่ถอดอยู่คนเดียว ตอนทำพิธีค่ะ ทั้งที่งานบวงสรวงเนี่ยภาพยนตร์บูแอคชั่น 4 ทรชนคนอันตราย จัดกันกลางแจ้งแดดร้อนสุดๆ แล้วก็อยู่ริมถนนใหญ่ด้วยนะคะ ทั้งควันรถควันธูปมาเต็มค่ะ ถือเป็นรุ่นใหญ่ที่มีวินัยมากๆทำให้เห็นขนาดนี้เราก็เลยไปถามอาสุเชาว์ซะเลย ว่าที่ไม่เลิกสวมแมสทั้งที่หลายคนเขาก็เริ่มปล่อยๆกันแล้วนะคะ เพราะอะไรกลัวโควิด -19 หรือว่าฝุ่นเราไปฟังคำตอบกันค่ะ
ทุกอย่างแหละแล้วอากาศกรุงเทพมันไว้ใจไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะคนรอบข้างเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไร
ค่ะก็ถ้าใส่แมสไว้ป้องกันได้หลายเรื่อง
หลายเรื่องครับ
ใช่ไหมคะอะไรบ้างที่กังวลนะคะ
นะฮะ เรื่องฝุ่นแล้วก็ โรคติดต่อต่างๆแล้ว คนมีอายุมัน ป่วยไม่ได้แล้วนะ
หนูไม่ค่อยเห็น
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยป่วยแบบนอนโรงพยาบาลเลย
จริงเหรอคะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นเพราะอย่างนี้ไหมคุณอาเพราะมีวินัย
ผมถือว่าโชคดีด้วยแล้วก็ เราดูแลตัวเองฮะมันก็เลยปลอดภัย
ค่ะ
อนุญาตขึ้นหลังรถตัวเองทุกท่านนะครับ
วันนี้ค่ะอายุ 78 ปีแล้วนะคะ สุเชาว์ พงษ์วิไลยังคงเดินทางไปไหนมาไหนด้วยจักรยานค่ะ คือถ้าไปส่องใน IG นะคะ ก็จะมีแต่ภาพจักรยานคู่ใจไปไหนไปกันค่ะ อย่างเช่นตัดผมเนี่ยค่ะก็ปั่นไปที่ร้าน กินข้าวก็จอดจักรยานเอาไว้แชะภาพให้เราเห็นนะคะ สะท้อนความฟิตและที่มาของสุขภาพแข็งแรง ซึ่งถ้าหากขอได้ค่ะ ดาราดังรุ่นใหญ่คนนี้ก็วอนให้ช่วยกันหน่อยนะคะ ลดปัญหาฝุ่นควันค่ะ
ถ้าปั่นโล่งๆไม่มีคนเยอะเราก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ
อ๋อก็ได้ใช่ไหมคะค่ะทุกวันนี้ยังปั่นอยู่ไหมคุณอาฝุ่นเยอะยังปั่นได้อะ
ยังปั่นอยู่ฮะ เพราะผมใช้จักรยานผมไม่ได้ใช้รถยนต์นะ คนที่อยู่ร่วมกันก็ต้องระวังอย่างน้อยใครที่เคยเผาอะไรในกลางแจ้งก็ควรหยุดทำ
ก็ลด
ไปฮะ
อาจจะช่วยได้
มันก็จะลดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
พอดูแลตัวเองดีแบบนี้นะคะ งานแสดงก็เลยยังเข้าเรื่อยๆรับได้อีกนะคะ ครั้งนี้รับบทเป็นตัวร้ายอีกแล้วค่ะ ออกปากว่ายังไม่เห็นบทแต่เดาว่าน่าจะเป็นมาเฟียนี่แหละค่ะ ยิ้มรับนะคะว่าหน้าจอร้าย แต่ว่าตัวจริงใจดีค่ะ